ครับซึ่งในช่วงเย็นผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีงานเลี้ยงวันนักข่าวนะครับพร้อมทั้งได้มอบของที่ระลึกให้นายคำพันธ์พรมเวียงไส้ รองหัวหน้าแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแขวงสะหวันนะเขต ตัวแทนจากสปปลาว และนายสัจจะวงศ์กิติธรเลขาสมาคมคนไทยเชื้อสายเวียดนามมุกดาหาร ซึ่งเป็นตัวแทนจากเวียดนาม โดยมีคณะนักข่าวจากจังหวัดมุกดาหาร สื่อมวลชนจากสปปลาว และก็เวียดนาม รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดนะครับเข้าร่วมงาน บรรยากาศของงานนะครับเป็นไปอย่างอบอุ่นเป็นกันเองครับ พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนจากทั้ง สาม ประเทศนี่ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับว่ามันเป็นจังไดในพื้นที่เฮาสิใส่เครื่องไม้เครื่องมืออีหยังมาอ่า
นำเสนอข่าวค่ะ
มาเป็นใช่มามา มาในเรื่องของการเฮ็ดสื่อซุมื้อนี้นะครับผมมาแชร์กันแชร์ประสบการณ์กันนะครับเพื่อที่จะเสริมสร้างความร่วมมือด้านการประชาสัมพันธ์วัฒนธรรม
ค่ะ
และการท่องเที่ยวของภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง โครงการนี้ครับถือเป็นอีกก้าวหนึ่งสำคัญในการสร้างเครือข่ายสื่อมวลชนไทยลาวเวียดนาม และก็ที่สำคัญคือเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเพื่อนบ้านให้มั่นแก่น นะครับก็ถือว่าเป็นอีกโครงการดีๆนะครับในเรื่องของการเฮ็ดสื่อระหว่างประเทศ
ค่ะ